วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขดับขนมไทย วันที่ 1 ธันวาคม 2567 ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังทางช่อง ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรอง ได้ในใต้คลิป ตามลิงก์ที่ปักหมุดเผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่อง จะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ โดยสำหรับคลิปนี้จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับดับรางวัลเลขท้าย 2 ตัว 4 สูตร จะเป็นดับทุกหลักนะครับที่ทางช่องนำมาคำนวณและวิเคราะห์ให้รับชมในแต่ละครั้งในแต่ละงวด ตัวนี้ก็จะเป็นการคำนวณของวันที่ 1 ธันวาคม 67 สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ไม่รอช้านะครับ เรามาดูการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นสำหรับสูตรที่ 1 นะครับ สูตรดับล่างสูตรที่ 1 โดยสูตรนี้นะครับ อาจจะใช้วิธีการบวกเพื่อหาตัวดับในงวดถัดไป ตัวอย่างเช่นนะครับ เราจะหาตัวดับวันที่ 30 ธันวาคม 62 เราก็จะใช้ผลของวันที่ 16 ธันวาคม 62 มาคำนวณนะครับ โดยใช้ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนำมาคำนวณโดยตั้งหลัก 10 หลักหน่วยแยกกัน จากนั้นนำหลักหน่วยของ 97 นำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยและนำมาเติมด้านล่างหลัก 10 ตามลูกศรสีแดงชี้นะครับ จากนั้นก็เติมเครื่องหมายบวกใส่หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย เมื่อเติมเสร็จแล้วก็ทำการบวกกันก็ใช้หลักหน่วยบวกกัน แล้วก็หลัก 10 บวกกัน เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้ง 2 หลักก็นำผลลัพธ์ทั้ง 2 หลักมาบวกกัน ก็จะได้ความน่าจะเป็นของตัวเลขดับในงวดถัดไป นี่ก็จะเป็นวิธีการคำนวณสูตรที่ 1 นะครับ โดยสำหรับแผ่นแรกจะเป็นของปี 2562 นะครับ เอาสถิติมาให้เปรียบเทียบก่อนนำไปใช้ ตัวนี้ก็ของปี 2562 แล้วก็ 63 ตัวนี้ปี 2563 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติปี 63 แล้วก็ปี 64 ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 64 แล้วก็ปี 65 ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 65 นะครับ นี้จะเป็นสถิติปี 66 ตัวนี้ปี 66 แล้วก็ปี 67 รวมกัน ปี 67 นะครับ ตั้งแต่ 17 มกราคม 67 จนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ก็จะมีหลุดอยู่ 3 ครั้งนะครับ เรามาดูในวันที่ 16 ตุลาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 2 ผลออก 00 ผ่าน 1 พฤศจิกวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 0 ออก 32 ผ่าน 16 พฤศจิกวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 9 ออก 38 ผ่านนะครับ เราจะมาคำนวณต่อสำหรับวันที่ 1 ธันวาคม 62 เราก็จะใช้ 38 นะครับ ผมรางวัลในวันที่ 16 พฤศจิกายนนำมาตั้ง จากนั้นนำหลักหน่วยของ 38 ก็คือหมายเลข 8 นำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยและนำมาเติมด้านล่างหลัก 10 ตามลูกศรสีแดงชี้ จากนั้นก็เติมเครื่องหมายบวกใส่หลัก 10 แล้วก็หลักหน่วย เมื่อเติมเสร็จแล้วก็ทำการหลักหน่วยบวกกันแล้วก็หลัก 10 บวกกันนะครับ หลักหน่วยบวกกันก็จะได้เป็น8บวก8นะครับ8บวก8เท่ากับ 16 ผลลัพธ์เท่ากับ 16 ตัด 1 ด้านหน้าออก เอาเฉพาะหมายเลขด้านหลังก็คือหมายเลข 6 เติม 6 ลงไป จากนั้นนำหลัก 10 บวกกันก็จะได้เป็น3บวก8 3บวก8เท่ากับ 11 ผลลัพธ์เท่ากับ 11 ตัด 1 ด้านหน้าออก เอาเฉพาะหมายเลขด้านหลังก็คือหมายเลข 1 นะครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วก็นำผลลัพธ์ทั้ง2หลักมาบวกกันก็จะได้เป็น1บวก6 1บวก6เท่ากับ 7 ก็จะได้ดับ 7 ทุกหลักนะครับ วันที่ 1 ธันวาคม 2567 สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ รอการประกาศผลว่าสูตรที่ 1 จะทำผลงานเดินดีต่อหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาต่อที่สูตรที่ 2 นะครับ โดยสูตรที่ 2 จะใช้วิธีการบวกเช่นกันกับสูตรที่ 1 โดยวิธีการคำนวณนะครับ ก็คือตัวอย่างเช่นเราจะหาตัวดับวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 63 เราจะใช้ผลของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 63 ก็คือ 06 นำ 0 บวกกับ 6 หรือหลัก 10 บวกหลักหน่วย แล้วก็บวกด้วยเลข 4 คงที่ ที่นำมาบวกในแต่ละครั้งที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบน ทำการบวกกันทั้ง 3 ชุด ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป นี่ก็จะเป็นแผ่นแรกสถิติของปี 62 อย่าลืมนำสถิติไปพิจารณาเปรียบเทียบก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะว่าการเปรียบเทียบสถิติก็เป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจในการวิเคราะห์ เพื่อนำแนวทางไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปี 62 แล้วก็ปี ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติปี 63 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติปี 64 ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 64 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 65 ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 65 นะครับ ตัวนี้ก็จะรวบรวมสถิติปี 66 มา ตัวนี้ก็ของปี 66 นะครับ ในปี 67 นะครับ ก็สูตรที่ 2 นี้จะรวมหลุดอยู่ 7 ครั้งนะครับ ในวันที่ 16 ตุลาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 8 ออก 00 ผ่าน 1 พฤศจิกวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 4 ออก 32 ผ่าน ส่วน 16 พฤศจิกวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 9 ออก 38 ผ่าน เราจะมาตามต่อสำหรับวันที่ 1 ธันวาคม 67 ก็จะใช้ผลของวันที่ 16 พฤศจิกก็คือ 38 นำ 3 บวกกับ 8 นะครับ 3 บวก 8 เท่ากับ 11 11 บวกด้วยเลข 4 คงที่ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนก็จะได้เป็น 11 บวก 4 เท่ากับ 15 ผลลัพธ์เท่ากับ 15 ตัด 1 ด้านหน้าออก เอาเฉพาะหมายเลขด้านหลังก็คือหมายเลข 5 ก็จะได้ดับ 5 ทุกหลักวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ขอย้ำก่อนว่าให้นำไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนในการตัดสินใจก่อนนำไปใช้นะครับ เพราะเป็นเพียงการคาดคะเนจากการคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่มีใครทราบล่วงหน้าได้ 100% ว่าตัวเลขไหนจะมาไม่มา 100% นะครับ เป็นเพียงการวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ ก็พิจารณาอย่างถี่ถ้วน จากนั้นนะครับ เราจะมาต่อที่สูตรที่ 3 โดยสูตรที่ 3 จะแตกต่างจากสูตรที่ 1 แล้วก็ 2 นะครับ เพราะว่าจะใช้วิธีการลบตัวอย่างเช่นนะครับ โดยตัวอย่างในการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นของตัวเลขดับสูตรที่ 3 ก็คือจะใช้วิธีการลบนะครับ ตัวอย่างเช่นเราจะหาตัวดับวันที่ 17 มกราคมนะครับ เราก็จะใช้ผลของวันที่ 30 ธันวาคม ก็คือ 81 นะครับ โดยจะสลับหลักผลรางวัลที่นำมาคำนวณโดยจาก 81 เป็น 18 ก็คือหลักหน่วยไปเป็นหลัก 10 หลัก ขอไหมครับ หลัก 10 ไปเป็นหลักหน่วย แล้วก็หลักหน่วยมาเป็นหลัก 10 นะครับ ก็จะได้เป็น 18 แล้วก็แยก 10 หน่วย จากนั้นเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลาง จากนั้นนำเลข 1 คงที่ที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนำมาเติมในแต่ละครั้งในการคำนวณนะครับ เติมใส่ด้านหน้าหมายเลข 1 หรือด้านหน้าหลัก 10 ก็ทำการลบกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป แผ่นแรกจะเป็นสถิติของปี 62 นะครับสำหรับแผ่นต่อมาจะเป็นของปี 62 แล้วก็ปี 63 ตัวนี้จะเป็นของปี 63 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 64 ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติปี 64 นะครับ ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 65 ตัวนี้ปี 66 ปี 65 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปี 66 เผื่อท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมและต้องการสถิติไปพิจารณานะครับ อันนี้จะเป็นของปี 66 ปี 67 นะครับ สูตรที่ 3 นี้จะมีหลุดรวมกันนะครับ หลุดอยู่แผ่นแรกนี้หลุดอยู่ 5 ครั้งนะครับ แผ่นที่ 2 หลุดอยู่ 2 ครั้งรวมเป็น 7 ครั้งนะครับ 16 ตุลาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 4 ออก 00 ผ่าน 1 พฤศจิกวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 0 ออก 32 ผ่าน 16 พฤศจิกที่ผ่านมาวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 9 ออก 38 ผ่านนะครับ เราจะมาคำนวณต่อสำหรับวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ก็จะใช้ผลของวันที่ 16 พฤศจิกายนก็คือ 38 นำ 38 มาคำนวณโดยสลับหลักเป็น 83 แล้วก็เติมเครื่องหมายลบตรงการนำเลข 1 คงที่นำมาเติมด้านหน้าหมายเลข 8 ก็จะได้เป็น 18 ลบ 3 18 ลบ 3 เหลือ 15 นะครับ ผลลัพธ์เท่ากับ 15 ตัด 1 ด้านหน้าออกเอาเฉพาะหมายเลขด้านหลัง ก็คือหมายเลข 5 นะครับ สูตรที่ 3 นี้ก็จะวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 5 ก็จะชนกับสูตรที่ 2 นะครับ ดับ 5 เช่นเดียวกัน รอการประกาศผลว่าจะทำผลงานเดินดีต่อหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาต่อที่สูตรที่ 4 สูตรสุดท้ายของคลิปนี้วันที่ 1 ธันวาคม 67 โดยสูตรที่ 4 จะแตกต่างจาก 1 2 และก็ 3 เพราะว่าจะใช้ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ย้ำนะครับว่าครั้งที่ 2 นับตามการถ่ายทอดสดผ่านทางโทรทัศน์ หรือทางวิทยุกระจายเสียงนะครับ ไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพราะว่าในบางครั้งในบางงวด สื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ อาจจะเรียงผลที่น้อยกว่าไว้ด้านหน้าเรียงผลที่มากกว่าไว้ด้านหลัง เพราะว่าในบางครั้งผลที่ออกมาผลที่น้อยกว่าอาจจะอยู่ด้านหลังก็ได้ในบางครั้งนะครับ ก็ให้ยึดตามที่เขาประกาศการถ่ายทอดสดนะครับ หรือทางวิทยุกระจายเสียง โดยจะใช้หลักหน่วยนะครับของรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 บวกกับเลข 1 คงที่ทำการบวกกัน 2 ชุดก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไป ตัวนี้ก็จะเป็นสถิติปี 62 นะครับ อันนี้ของปี 62 แล้วก็ปี 63 ตัวนี้ปี 63 นะครับ ตัวนี้ปี 64 ตัวนี้ปี 65 นะครับ แล้วก็ปี 64 รวมกัน ตัวนี้จะเป็นของปี 65 นะครับสำหรับสถิติเพื่อพิจารณาเปรียบเทียบต่อไป ตัวนี้จะเป็นสถิติปี 65 แล้วก็ปี 66 แผ่นนี้ปี 66 นะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี 66 แล้วก็ปี 67 ในปี 67 นี้สูตรที่ 4 จะมี หลุดอยู่ 4 ครั้งนะครับ ก็คือ 10วันที่ 1 เมษายน 2 พฤษภาคม 1 กันยายน แล้วก็ 1 ตุลาคม ในวันที่ 16 ตุลาคมวิเคราะห์ออกมาได้ดับ 7 ผลออก 00 ผ่าน 1 พฤศจิกายนดับ 4 ออก 32 ผ่าน 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ วิเคราะห์ออกมาได้ดับ 2 ออก 38 ผ่าน เรามาตามต่อสำหรับวันที่ 1 ธันวาคม 2567 ก็จะใช้ผลรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ของวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ก็คือ 547 นะครับ โดยใช้หลักหน่วยของ 547 ก็คือหมายเลข 7 นำมาบวกกับเลข 1 คงที่ก็จะได้เป็น 7 บวก 1 7 บวก 1 เท่ากับ 8 ก็จะได้ดับ 8 ทุกหลัก วันที่ 1 ธันวาคม สัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่ รอการประกาศผลว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับ เราจะมาสรุปเลยนะครับสำหรับ 1 ธันวาคม 4 สูตรดับอะไรบ้าง ชุดที่ 1 วิเคราะห์ความน่าจะเป็นออกมาได้ดับ 8ชุดที่ 4 นะครับดับ 8 ชุดที่ 3 วิเคราะห์ออกมาได้ดับ 5 ชุดที่ 2 วิเคราะห์ออกมาได้ดับ 5 นะครับ แล้วก็ชุดที่ 1 วิเคราะห์ได้ดับ 7 นะครับ ก็คือดับ 578 นะครับสำหรับ 1 ธันวาคม 67 จะมีซ้ำกันอยู่ 2 สูตรก็คือสูตรที่ 2 แล้วก็สูตรที่ 3 ถ้าใครคิดว่าตัวเลขที่ซ้ำกันจะมาเป็นตัวเด่นก็ให้พิจารณาเป็นตัวเด่นได้ ตัวนี้ก็ดับ 5 7 8 ก็จะเหลือเด่นนะครับ 0 1 2 3 4 6 9 นะครับ เหลือเด่นทั้งหมด 7 ตัว รอการประกาศผลว่าจะทำผลงานเดินดีต่อทั้ง 4 สูตรหรือไม่นะครับ การวิเคราะห์การคำนวณก็อาจจะมีเข้าบ้างหรือบ้างเป็นไปตามการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นการคาดคะเนทางคณิตศาสตร์ โปรดนำไปพิจารณาอย่างถี่ถ้วนโดยใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งกับช่อง m a s t e r y นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ